มาถึงลูกาบทที่15มี24บทผ่านไป14บทหรือ10บท เรื่องสนุกละในลูกาบทที่15พูดถึงเรื่องของคำอุปมาต่างๆเริ่มแรกเป็นคำอุปมาเรื่องแกะหาย เป็นเรื่องที่เราคงคุ้นเคยกัน บรรดาผู้คนบาปและคนเก็บภาษีก็เข้ามาฟังพระเยซู พระเยซูก็สอนพวกเขาทีนี้พวกฟาริสีพวกธรรมจารย์อุ้ย ทำไม รับบีคนนี้ไปต้อนรับคนบาปแล้วกินกับพวกเขาด้วย กินในสมัยนั้นหมายถึงการมีส่วนร่วมนะครับโอ้ไปร่วมกับพวกเขาด้วยนะ พระเยซูก็เลย พูดคำอุปมาเรื่องนี้ให้ฟังเรื่องแกะหลงหายว่าคนหนึ่งมีแกะ100ตัวแล้วหายไปตัวหนึ่งเขาก็จะละทิ้ง99ตัวเอาไว้ไม่ใช่ให้หมาป่ากินนะฮะหมายถึงว่าไว้ที่ที่ปลอดภัยแล้วก็ออกไปหาตัวที่หลงหายไปนั้นจนพบเมื่อพบแล้วก็แบกกลับมาด้วยความยินดีซึ่งอันนี้เป็นเหตุการณ์ปกติ เนื่องจากพี่แกะของเราเนี่ย นะครับ จะมีบางตัวชอบแตกฝูงแล้วชอบมุดออกไปข้างนอกหรือเดินหลงซื่อๆออกไปนะครับ เล่าย่อๆแกะเนี่ยช่างเหมือนเรานะครับ แกะนี่อ่อนแอเหลือเกิน แกะเวลาเดินเดินอยู่หงายท้องพลิกทึกก็มันก็ตกในหลุมหงายท้องก็ตายเลยนะฮะเพราะว่ามันพลิกกลับมาเองไม่ได้นะ ถ้ามันตกลงไปในน้ำมันก็ตายอีกนะครับ แม่น้ำตื้นมากๆสักพักมันก็จะตายเพราะว่ามันหนักเกินไปขนมันเปียกแล้วขึ้นไม่ได้หนักนะตกในน้ำก็ตายแล้วหนำซ้ำยังตาสั้นสายตาสั้นนะครับมันจะเบิร์นตกหลุมตกเหวตกอะไรบ่อยๆเพราะสายตาสั้นนะดีอย่างเดียวคือหูดีเพราะว่าดังนั้นเวลา ตามมามันจะได้ยินเสียงผู้เลี้ยงก็จะตามผู้เลี้ยงไปนะแล้วก็มันก็ไม่ค่อยฉลาดด้วยจริงๆมัน ขำมากเลยนะคือว่าศัตรูตัวร้ายของแกะเนี่ยพระองค์ทรงเจิมศีรษะพระองค์ด้วยน้ำมันศัตรูตัวร้ายของแกะเนี่ยก็คือพวกแมลงที่มันชอบมาบินวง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 เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมแล้ว ก็มันจะเข้าไปวางไข่ในโพรงจมูกแกะ ทีนี้แกะมันก็ขันมากเลยมีหนอนอยู่ในโพรงจมูกใช่ไหมมี มันก็เลยใช้สติปัญญาอันชาญฉลาดของมันเนี่ยเนื่องจากมันคันมีหนอนอยู่ในโพรงจมูกใช่ไหมมันก็เลยวิ่งเนี่ยเอาหัวชนต้นไม้ ให้หนอนพวกนั้นตาย หนอนมันไม่ตายแกะมันตายก่อน วิธีแก้คือว่าเขาจะเอาดินกำมะถันเนี่ย ละลายน้ำนะครับน้ำมันแล้วก็มาทาตรงขนมันแล้วก็ตรงจมูกมัน พระองค์ทรงเจิมศีรษะพระองค์ด้วยน้ำมันก็เลยเพื่อจะไม่ให้มีแมลงอย่างนั้นมาไม่งั้นเดี๋ยวมันเอาหัวชนเสาอีกเพื่อจะฆ่าแมลง แล้วก็มันตายง่ายมากเลยสมมุติถ้าอากาศหนาวมากๆเนี่ย หนาวนิดหน่อยมันก็จะตายละ คือถ้าไม่ทำให้มันอุ่นเร็วเกินไปดังนั้นผู้เลี้ยงแกะก็จะมีพกเหล้าเอาไว้ในตัวครับ ขันน้ำของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ก็คือว่าเวลาแกะตัวไหนมันเริ่มสั่นละออกการสั่นละอีกเดี๋ยวทิ้งว่ามันจะตายนะเขาต้องรีบเข้ามาแล้วก็ให้มันดื่มเหล้าที่มีน้ำที่มันผสมกับมันก็อุ่นขึ้นอุ่นขึ้น เนี่ยดูแลยากมากเลยนะแกะเนี่ยนะ พระองค์ทรงเลี้ยงข้าพเจ้าเหมือนเลี้ยงแกะอย่างนี้เลยแล้วหนำซ้ำก็ออกไปชอบลุดบุดออกไปนอกรั้วหนีออกไปกลางทางไปไกลๆ แล้วก็มันก็สู้อะไรไม่ได้เลยอาวุธอย่างเดียวที่มันมีที่จะสู้กับหมาป่าได้คือให้หมาป่ากินจนท้องแตกตายไปเลย <laughs> เพราะว่าเขี้ยวเล็บก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีใช่ไหม ดังนั้นเวลาแกะหลงออกไปจากฝูง ถ้าไม่ได้กลับมาตายสถานเดียว ไม่มีทางรอด ดังนั้นผู้เลี้ยงจะทำยังไงตายแน่ๆแกะไอ้แกะตัวนั้นใช่ไหมเขาก็เลยละ99ตัวที่ปลอดภัยแล้วเขาก็ออกไปตามหาแกะนั้นพอเจอแล้วเขาจะดีไงดีใจมากเอ็งรอดตายแล้วโอ้โหเนี่ยแล้วก็อุ้มมาแบกกลับมาด้วยความยินดีซึ่งเป็นภาพปกติที่เกิดขึ้นแถมนิดเดียวก็คือว่าแล้วถ้าแกะตัวไหนที่มันชอบหนีออกไปบ่อยๆเนี่ย ผู้เลี้ยงก็จะตามกลับมาไปตามกลับมาจนกระทั่งหลายครั้งเข้าผู้เลี้ยงจะทำอย่างหนึ่งคือ หักขาของมัน นะที่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงหักขาแล้วพระองค์ก็ทรงพันแผลให้อย่างเงี้ยแล้วเสร็จแล้วผู้เลี้ยงก็จะพันแผลให้กับมัน นะโอ้มันก็เจ็บมากแล้วก็เจ้าใจ โดยซึ่งพอเป็นอย่างนั้นเสร็จปุ๊บตั้งแต่นั้นจนวันตายแกะนั้นจะไม่หนีออกจากคอกอีกเลย <laughs> จำได้มันเจ็บเหลือเกินเดี๋ยวตัวอื่นหนีไปแทน <laughs> แล้วก็ที่พระเยซูอุ้มแกะ แบกไปพาดคอใช่ตัวอื่นเดินธรรมดาไอ้ที่ต้องเนี่ยไอ้ที่อุ้มเนี่ยมันคือขามันหัก <laughs> แต่ที่พระผู้เลี้ยงเขาอุ้มนะก็เป็นอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็แถมนิดเดียวก็ได้สนุกดี ผู้เลี้ยงแกะจะมีตะขอใช่ไหมคทาและธารพระกรคทาก็คือเป็นไม้เท้ากระบองสั้นๆธารพระกรคือไอ้ที่มันงอๆที่เราเห็นตอนแสดงคริสต์มาสเนี่ยนะไอ้คทานี่เอาไว้ต่อสู้กับหมาป่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาหมาป่ามันก็ตีมันหรือว่าโยนใส่ขว้างใส่มันอะไรเงี้ยมันก็จะวิ่งหนีไปส่วนธารพระกรก็คือว่าเอาไว้เกี่ยวแกะเวลามันเดินเดินเอานอกทางเกี่ยวกันมาเกี่ยวมา ประมาณนี้คทาและธารพระกรทรงนำครับพระองค์คือป้องกันศัตรูโอเคกลับมาต่อเรื่องของเราที่ แกะนั้นก็หายไปแล้วกลับมาก็ด้วยความ ได้กลับมาก็ด้วยความยินดีแล้วก็เฉลิมฉลอง ว่าโอ้แกะตัวนี้หายไปแล้วก็กลับมาด้วยความยินดี พระเยซูบอกว่าเป็นแบบนี้เลยคนบาปทั้งหลายเนี่ยก็เป็นแบบนี้เมื่อคนบาปคนเดียวกลับใจเนี่ยก็ยินดียิ่งกว่าคน99คนไม่ได้ที่ไม่ได้กลับใจ พวกคนเก็บภาษีและคนบาปเป็นเหมือนกับแกะเหล่านั้นที่หลงไปผิดทางซึ่งตายแน่พวกนั้นตายแน่แต่ว่าพระเจ้าออกไปหาคนเหล่านั้นแล้วก็นำกลับมาผู้เลี้ยงแกะที่ออกแสวงหาแกะเนี่ยก็คือ พระบิดาได้ออกตามหาฝูงแกะของพระองค์ที่หลงไป สำหรับพระเจ้าแล้วพระองค์ไม่ประสงค์ให้แกะตัวใดตัวหนึ่งต้องพบกับความพินาศเลยแต่ว่าพระองค์จะเมตตาและเอ็นดูพิเศษสำหรับแกะเหล่านั้นที่อ่อนแอหลงทาง ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นคนบาปไม่ทราบแถวนี้ใครเคยเป็นคนบาปบ้างไหมครับ ถ้าท่านเคยเป็นเนี่ยยินดีด้วยพระเจ้าปฏิบัติต่อท่านเป็นพิเศษส่วนคนนั้นที่ดีสูงส่งไม่ทำบาปเลยก็ปล่อยเขาไปเถอะนะแต่ว่าสำหรับคนบาปอย่างพวกเราจงรู้เถอะว่าพระบิดาออกตามหาท่านและพระองค์นำท่านกลับมายังบ้านของพระองค์ด้วยความยินดีอย่างยิ่งด้วยความเปรมปรีเหตุที่พระเยซูยกตัวอย่างคนเลี้ยงแกะอาจจะถูกใจ คนหลายๆคนเพราะว่าช่วงนั้น คนอาชีพที่ธรรมดามากที่สุดอาชีพหนึ่งคือคิดอะไรไม่ออกทำอะไรถูกไปเลี้ยงแกะประมาณนี้นะคนก็ทำกันเยอะแล้วก็แกะหนึ่งฝูงมีประมาณ100ตัวเนี่ยก็เป็นไซส์เป็นขนาดปกตินะครับปกติจะผู้เลี้ยงแกะมักจะมีแกะอยู่ระหว่าง 20-200 ตัวในช่วงเวลานั้นก็เลยก็เป็นธรรมดาไม่ใช่เรื่องพิเศษอะไรส่วนคนชอบธรรม99 คนที่ไม่ได้กลับใจแน่นอนครับย่อมหมายถึงพวกฟาริสีพวกผู้เชี่ยวชาญธรรมบัญญัติที่คิดว่าตัวเองเนี่ยชอบธรรมเหลือเกินเขาไม่ต้องการความช่วยเหลือใดๆจากพระเจ้า ในข้อนี้บอกว่ามีความชื่นชมยินดีในสวรรค์หมายถึงชื่นชมยินดีต่อจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าพระบิดาดังนั้นก็เรียกว่าโอ้โห สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกทำให้ทั้งสวรรค์ดีใจได้สิ่งนั้นคืออะไรสิ่งนั้นก็คือเตวิทผู้สมควรจะต้องไปเจอสิงโตกินเนี่ยได้รอดกลับมาในอยู่ในบ้านของพระเจ้า ก็คือเราทั้งหลายผู้เป็นที่รักของพระเจ้าได้กลับใจ ดังนั้น สิ่งที่พระเจ้าชอบมากๆสำหรับเราทั้งหลายคือกลับใจ บางทีเราก็หลงทุกวันเนี่ยนะบางทีก็หลงนะทำบาปนะ ไม่เป็นไรนะครับเราสามารถทำให้พระเจ้าดีใจได้ด้วยการกลับใจแต่ถ้ายังดื้อดึงฉันก็ไม่บาปฉันก็ทำต่อไปอันเนี้ย ไม่ได้ทำให้พระเจ้าชื่นใจ อีกเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เป็นผู้ชายแล้วคราวนี้ต้องเป็นผู้หญิงบ้างเนี่ยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งก็ เป็นเรื่องเดียวกันนะครับในเพื่อขยายความมากขึ้นในเรื่องเดียวกันนี้ผู้หญิงคนหนึ่งมีเหรียญอยู่10เหรียญหายไปเหรียญหนึ่งก็เลยต้องจุดตะเกียงหากวาดหาทั้งบ้านจนถ้วนถี่แล้วพบแล้วก็เชิญมิตรสหายมาบอกว่าโอ้มาร่วมยินดีกับฉันฉันเจอเงินที่หายไปแล้ว มีความชื่นชมยินดีในสวรรค์ในท่ามกลางทูตสวรรค์เมื่อคนบาปคนเดียวกลับใจฉันนั้นเคยสงสัยไหมเหรียญหายไปเหรียญหนึ่งทำไมต้องดีใจนักหนา มันเป็นเหรียญที่ใช้สำหรับการงานแต่งงานนะครับเป็นพิธีแต่งงานแค่เป็น10เหรียญนะมันเป็นเหมือนกับแค่สร้อยนะหายไปอันนึงมันก็ไม่ครบมันก็ไม่ครบวงเขาก็เลยแม้จะเป็นเหรียญเดียวแต่เป็นเหรียญที่มีค่ามากที่หายไปไม่ได้เป็นเหมือนกับ อาจารย์สุพรรณ ซึ่งสำคัญมากในสายพระเนตรของพระเจ้าคนนี้หายไปไม่ได้ หายไปสวรรค์ไม่มีความสุขโอ้พออาจารย์สุพรรณเจอแล้วทั้งสวรรค์โห่ร้องยินดีนะ โอ้เปรมลูกสาวสุดที่รักของพระเจ้าหายไปไม่ได้ ถ้าสวรรค์ขาดเปรมโอ้ไม่ได้เลยไม่ได้ตอนนี้เจอแล้วพอเจอแล้วทูตสวรรค์โห่ร้องเปรมปรีเป็นภาพนั้นนะเหมือนกับเหรียญนั้นหายไปอันเดียวหายไม่ได้ หายไม่ได้มีค่าเหลือเกินเป็นภาพว่าพระเจ้าห่วงใยเราทั้งหลายมากสักเพียงไร แม้จะเป็น สิ่งที่ดูเหมือน ด้อยค่าเป็นแค่1ใน10เหรียญเท่านั้นเองแต่ว่าเป็นเหรียญที่สำคัญ ซึ่งคำอุปมาแรกเนี่ยพูดถึงแกะ คนที่มีความหมายมากพอฟังแล้วมีความหมายมากคือพวกอิสราเอลเพราะเขาเลี้ยงแกะ แต่คำอุปมาที่สองเนี่ยเป็นเรื่องเงิน <laughs> เหรียญเงินคนที่มีรู้สึกมีความหมายมากสำหรับมันก็คือคนต่างชาติเรื่องเงินเนี่ยนะ ถูกใจ โดนใจส่วนในคำอุปมาสุดท้าย ก็คือคำอุปมาเรื่องบุตรหลงหายก็เรื่องนี้คงรู้จักกันดีนะครับชายคนหนึ่งมีบุตร2คนคนเล็กก็บอกว่าเมื่อไหร่พ่อจะตายทีตายช้าเหลือเกินแบ่งสมบัติมาเลยนี่ความหมายคืออย่างนี้ใช่ไหมคือ ธรรมเนียมในสมัยนั้นจะไม่มีการแบ่งสมบัติจนกว่าพ่อจะตาย ดังนั้นการที่บอกว่าพ่อแบ่งสมบัติให้หน่อยก็คือว่าพ่อตายช้าเกินไปผมรอไม่ไหวแล้วงั้นพ่อแบ่งเลยก็แล้วกันนะ ประมาณนี้นะช่างอกตัญญูใช่ไหมพอแบ่งสมบัติเสร็จแล้วเขาก็ไม่กี่วันต่อมาก็คือเร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้อย่างรวดเร็วก็รีบรวบรวมไปยังเมืองไกลเพราะว่า ทำไมไม่ไปข้างเมืองข้างๆรู้ไหมเพราะว่าไม่อยากจะเกี่ยวข้องกับไอ้ครอบครัวนี้แล้วไปให้มันไกลๆไม่ต้องมายุ่งกับชีวิตฉันอีก ประมาณนี้ <laughs> โอ้ลูกกตัญญูแล้วกัน ก็เลยไปยังเมืองไกลเลยนะครับแล้ว ก็ผลาญทรัพย์สมบัตินั้นจนหมดตัวโดยใช้เงินฟุ่มโดยการฟุ่มเฟือยเป็นนักเลงแล้วก็กับผู้หญิงไม่ดีในที่สุดก็ เงินหมดใช่ไหมเงินหมดปรากฏว่าเกิด กันดารอาหารเกิดขึ้นโอ้ยผีซ้ำด้ามพลอยใช่ไหมจะเข้าไปอีกเขาก็เลยคราวนี้ไม่มีเงินเหลือแล้วก็ไม่มีใครไปหาเพื่อนที่เคยคุยด้วยมันก็ไม่คุยแล้วไม่มีเงินใช่ไหมเขาก็เลยไปอาศัยอยู่ชาวเมืองแล้วก็ไปเลี้ยง หมูสัตว์ที่ถือว่าสกปรกเป็นมลทินและคนยิวไม่มีวันยอมเลี้ยงหมูแต่ยอมก็ได้วะ เพ <laughs> ราะไม่มีอะไรกินแล้วก็เขาอยากจะอิ่มท้องด้วยฝักถั่วนั้นแต่ว่าไม่มีอะไรให้เขากินคือกินไม่ได้นะก็ต้องแย่งแอบแย่งหมูกินนะ แล้วก็เลยนึกว่าโอ้ใช่กลับบ้านดีกว่า ไปสมัครเป็นลูกน้องพ่อเพราะว่าจำได้ว่าพ่อเนี่ยปฏิบัติต่อลูกน้องเนี่ยดีกว่าไอ้นี่มันปฏิบัติต่อเราเยอะเลยเขาก็เลยเตรียมแผนอย่างดีว่าจะต้องพูดอย่างนี้ข้าแต่พระเจ้าข้าพงผิดต่อสวรรค์ผิดต่อพ่อใช่ไหมแล้วก็กลับมาปรากฏว่าพอกลับมาพระคัมภีร์บอกบิดาเห็นแต่ไกลก็เลยรีบวิ่งมา คนยิวในเวลานั้นถ้ามีอายุจะไม่วิ่งเหมือนเด็กๆเป็นการโอ้โห เป็นพฤติกรรมน่าเกลียดไม่ ต้องเดินอย่างสง่างาม แต่ว่าคนยิวเนี่ยเขาจะใส่เป็นเสื้อคลุมยาวๆใช่ไหมดังนั้นวิธีวิ่งของเขาเนี่ยเขาต้อง จับ ถลกกระโปรงขึ้นมาแล้วก็ ถึงจะวิ่งได้นะไม่งั้นวิ่งไม่ได้ล้มนะก็คิดดูคนเฒ่าคนแก่ใช่ไหมเอาถลกกระโปรงมาแล้วก็วิ่ง แต่ว่าแกไม่สนใจแกรู้อย่างเดียวว่าลูกของฉันหายไปแต่วันนี้กลับมาแล้ว นี่เป็นภาพตอนนั้นเลยตอนที่ โชคเนี่ยกลับมาหาพระเจ้า ไม่สนใจละลูกของฉันคนนี้ตายไปแต่เป็นขึ้นมาอีกหายไปแต่กลับมาอีกนะแล้วก็ลูกเขาก็เตรียมซ้อมอย่างดี คุณพ่อครับผมผิดสวรรค์ผิดต่อพ่อ พูดพ่อแกไม่ตอบสักคำเลยแค่บอกคนใช้รีบไปเอามาแล้วก็เอาสวมแหวนให้สวมรองเท้าให้แหวนแห่งศักดิ์ศรีรองเท้าไม่มีรองเท้าคืออับอายเปลี่ยนรองเท้าคือกับ ไม่ความทาสอะทาสไม่ใส่รองเท้าแต่นี้สวมรองเท้าให้สวมแหวนแห่ง ความเป็นบุตรนะแล้วก็สวมเสื้อแห่งศักดิ์ศรีให้เนี่ยหมายถึงว่าเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าเนี่ยพระองค์ทำอย่างนั้นกับเราเราผู้ สมควรไหม หนีออกไปจากพระเจ้าปฏิบัติกับพระเจ้าแย่เหลือเกินดำเนินชีวิตชั่วร้ายแต่ถึงกระนั้นเนี่ยเมื่อเรากลับมาเนี่ยกลับมาใฝ่หาเมตตาครั้งใดมั่นใจจะพบรักอันมั่นคงกลับมาทุกครั้งพระเจ้า พร้อมโอบกอดเราไว้แล้ว ก็ดูแลเรานะ ก็เป็นเรื่องคลาสสิกแล้วสุดเท่เลยนะครับแล้วก็จัดงานเลี้ยงฉลองรื่นเริงใหญ่ แล้วก็ให้ฆ่าลูกวัวอ้วนพีคนสมัยนั้นปกติเนี่ย เนื้อเนี่ยไม่กินบ่อยกินผักบ่อยเนื้อเนี่ยเพราะว่าถ้ากินเนื้อทุกวันเนื้อหมดพอดีใช่ไหมครับเป็นทำปศุสัตว์เลี้ยงดังนั้นเขาจะ ไม่กินบ่อยแล้วก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่จะ ฆ่าลูกวัวตัวอ้วนพีเนี่ยมาเลี้ยงฉลองกันเพราะว่าลูกของฉันคนนี้ตายไปแล้วแล้วกลับขึ้นมาอีกแล้วเลยทุกคนก็เลยมีความชื่นชมยินดีร่าเริงยินดีแล้วก็พอบุตรคนโตกลับมาจากในทุ่งนาก็อ้าวมีปาร์ตี้อะไรกันก็เลยมาเรียกรถคนใช้มาถามโอ้น้องท่านกลับมาแล้วนะแล้ว ก็คนใช้ก็ใส่เลยนะใส่ไฟพ่อของท่านเนี่ยฆ่าลูกวัวไม่ใช่งัวธรรมดานะงัวอ้วนพีด้วยท่าน นะก็เลยมีแถมนะติดปลายนวมนิดหน่อยทีนี้พี่ชายก็ได้ยินงั้นก็โกรธมากก็เลยไม่ยอมเข้าบ้านบิดาก็เลยออกมาเรียกว่า พี่ชายบอกรับใช้พ่อมาตั้งนานพ่อไม่เห็นให้อะไรเลยใช่ไหมพ่อบอกเอ้าไม่ให้อะไรได้ไงก็คือว่าทั้งหมดเนี่ยที่เรามีก็เป็นของเจ้าอยู่แล้วนะแล้วก็วันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดี เริ่มจากตรงนี้ก่อนในเรื่องนี้มีบุตรน้อยหลงหายสองคน คนโตกับคนเล็ก ไอ้คนโตเนี่ยอยู่บ้าน แต่หลงหายไปนานแล้ว เขาอยู่บ้านพ่อแต่เขาไม่เคยรู้สึกเป็นลูกพ่อเลยเขาเป็นคนใช้ของพ่อจริงๆตามธรรมเนียมคืออย่างนี้ เวลาพ่อตายแล้วสมบัติทั้งหมดเนี่ยเป็นของ พี่ชายคนโตคนนี้ จริงๆเขาก็ได้ของนี้เรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่ารอพ่อตายก่อนแค่นี้แล้วก็เขามีสิทธิ์ใช้ทุกอย่างในนี้ใช่ไหม ก็ของของพ่อก็ของทั้งหมดก็เป็นของเจ้าไงแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากพ่อมีสิทธิอำนาจนั้นพ่อจะเอาไปใช้ทำอะไรใช้ค่าเลี้ยงน้องอะไรก็ได้ทั้งนั้นเนี่ย แต่ว่าก็นิดหน่อยเมื่อเทียบกับเขามี คนนี้เนี่ยเป็นลูกแต่ไม่เคยรู้สึกว่าเป็นลูก ผมรับใช้พ่อมาตั้งนานพ่อก็งงเอ๊ะแต่ที่เจ้าทำนี่ก็คือว่ายิ่ง งัวเยอะแกะเยอะเจ้าก็เป็นของเจ้าเองไม่รับใช้พ่อไง แต่พ่อบอกเจ้าไม่รู้เหรอทุกอย่างที่พ่อมีก็เป็นของพ่อบางคนเนี่ยมาอยู่ในทางของพระเจ้าแบบศาสนา Christ เนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเขารู้สึกว่าต้องเป็น christian ต้องอ่านพระคัมภีร์ต้องอธิษฐานต้องรับใช้พระเจ้าต้อง เป็นเหมือนลูกคนโตเลย คือหลงหายแต่อยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยนะหลงไปเขาไม่รู้สึกว่าเนี่ยโอ้ใช่พ่อรักฉันเหลือเกินนะแล้วที่ทั้งหมดที่ฉันทำฉันทำเพราะว่ารักพ่อไม่ใช่เพราะว่าฉันต้องทำถ้าต้องทำคือศาสนา ส่วนอีกคนหนึ่งที่หลงหายก็เห็นชัดก็คือว่า ทำดำเนินชีวิตชั่วร้ายรักทิ้งพระเจ้าไปเนาะแล้วก็เมื่อกลับมาเมื่อไหร่ก็จะได้รับการต้อนรับด้วยความยินดีจากพระเจ้าพระเยซูยกตัวอย่างนี้เพื่อเห็นว่า พระเจ้าสนใจต้อนรับคนทั้งหลายที่กลับมาเสมอไม่ว่าเขาผิดพลาดพลั้งไปมากสักเพียงไร ไม่มีใครชั่วจนพระเจ้าอภัยให้กับเขาไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครดีจนไม่จำเป็นต้องรับการอภัยจากพระเจ้า พี่ชายคนโตเหมือนกับใครนะในเรื่องเนี้ย ฟาริสีใช่ไหมอยู่ใน พระนิเวศของพระเจ้าไม่ได้หลงไปทำบาปอะไรหมายถึงว่าให้ทำบาปแบบเห็นจะๆนะทำแบบไม่ค่อยเห็นนะ แต่ถึงกระนั้นก็ไม่ได้รู้จักกับพระเจ้าไม่ได้รับความรักของไม่ได้สัมผัสว่าพระเจ้าเป็นพระบิดาของพวกเขาคำอุปมาทั้งสามอุปมาน่าสนใจมากคำอุปมาแรกเกี่ยวกับเรื่องแกะของคนยิวใช่ไหมเรื่องเงินสำหรับคนต่างชาติแล้วก็เรื่องบุตรเนี่ยสำหรับคนทั้งหลายทั่วๆไปใครๆก็มีบุตรใครๆก็ผิดพลาดคำอุปมาแรกเนี่ยแกะเนี่ยมันหลงไปตามธรรมชาติของมัน โดยบังเอิญหรือว่าตามนิสัยความอ่อนแอของมันมันก็หลงไปอย่างนั้นใช่ไหมตามธรรมชาติ อันที่สอง เหรียญหายไปโดยอุบัติเหตุมันหายไปเพราะอะไรก็ไม่รู้โดยเกิดเหตุการณ์ที่เกินที่จะควบคุมได้แล้วมันก็เกิดอย่างนี้ขึ้น อันที่สาม บุตรหลงไปเพราะเขาตัดสินใจเลือกเองที่จะทำอย่างนั้น ไม่ว่าท่านเป็นกรณีใดก็ตาม อาจจะสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านวันนี้เนี่ยเตลิดไปเพราะว่ามันเป็นธรรมชาติที่อ่อนแอของฉันมันก็เลยพลาด เตลิดไปจนเละเทะอย่างวันนี้ หรือท่านมันมีบางอย่างเกิดขึ้นไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอุบัติเหตุมันคนอื่นนั้นมันมาทำกับฉันอย่างนี้หรืออะไรฉันก็เลยตกอยู่ในสภาพนี้ หรือ ทางนั้นฉันเลือกเอง สมควรแล้วที่เจออย่างเงี้ยเลือกเองอย่างเงี้ยไม่ว่าท่านเป็นยังไงก็ตามทั้ง3กรณี เมื่อกลับมาหาพระเจ้าพระองค์ยินดีต้อนรับเสมอโอลูกาผูกเอาไว้อย่างสวยงามในพระคัมภีร์ตอนนี้ที่สำหรับคำสอนของพระเยซู